I can't forget the day we met.
ตอนนี้เราอยู่กับช่องเบนจี้สวีเดนนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาอยู่ที่ที่ไหนคะทุกคน เราจะพาไปแหลมกระทิงค่ะทุกคนค่ะ แต่ทางเดินมันยากมากนะคะ ตอนนี้ได้ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจุดชมวิวของเมืองภูเก็ตจะสวยขนาดไหนนะคะ อันนี้มาตอนเช้า เอ่อประมาณหกโมงเจ็ดโมงแต่พระอาทิตย์นะคะก็ขึ้นไปแล้วเราไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูว่า สวยขนาดไหนไปเลย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงแหลมกระทิงแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูเลย พาไปดู ถึงแล้วจริงๆ ไม่ใช่อะไรค่ะ มาได้ครึ่งทางค่ะ แล้วเราบอกว่า กลับดีกว่านะคะไปเที่ยวทะเลที่บ้าน อย่าหาทำนะคะทุกคน อย่าหาทำนะคะ มาแค่นี้ เห็นวิวสวยมาก แล้วก็พอแล้ว พอแล้วนะคะบายวิวสวยแล้วนะคะ ยังไม่ได้ถึงยอดที่เป็นก้อนหินนะคะ ที่เป็นจุดไฮไลท์แหลมกระทิงยังไม่ถึง ก็เลยคิดว่าตรงนี้แหละ พอแล้วแล้วก็สวยมาก วันนี้ใช้คำว่าสวยเปลืองมากนะคะ คลิปนี้นะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ตามปุ่มนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ดูว่าเบนจี้พาไปไหนต่อนะคะสภาพนะคะ ตอนนี้ค่ะกลับแล้ว กลับแล้วนะคะ ดีว่าฝนไม่ตก จะบอกทุกคนว่าถ้าจะมานะคะ มาตอนฝนไม่ตก แล้วก็ ถ้าตอนนี้เรายังไปไม่ถึงแหลมกระทิงเลยนะ ไปข้างทางแล้วก็กลับ แต่ก็วิวสวยมาก แต่ทางที่ดี คุณอย่าหาทำนะคะ คุณอย่าหาทำดีกว่า คุณไปที่เขาจ่ายตังค์ดีกว่านะคะทุกคน มันก็สวยนะ เรามาครึ่งทางแล้วสวยมาก แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็พอแล้ว ก็เลยได้ครึ่งทางถือว่าถึงแหลมกระทิงแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าทริปนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราอยู่ภูเก็ตสี่วันนะคะ เป็นทริปสั้นๆ ทุกคนสามารถทำตามได้ ถ้าสมมุติว่าใครดูคลิปนี้สามารถตามรอยเบนจี้มาได้นะคะ ทุกคน มาครึ่งทางแหลมกระทิงนะคะ สวยมาก บาย และเราต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะคะ เบนจี้มาสำรวจให้แล้วนะคะ ว่าสาวๆสวยๆอย่างเรานะคะ อย่าหาทำค่ะ ขนาดฉันใส่รองเท้าแบบ เออ อย่างดีแล้วนะ นี่ ก็ต้องผ่าเลาะเลาะเลาะตรงนี้ไปนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าสาย <laughs> สายสายเดินป่ามาได้นะจ๊ะ นะจ๊ะ มาได้นะคะ แล้วก็อย่ามาทิ้งขยะนะคะ ดิฉันก็เห็นขยะนะคะ แต่ว่าไม่ได้เก็บกลับมาค่ะ เพราะว่า ไม่สามารถจริงๆค่ะ หยุดก่อน ทุกคนนี่ค่ะกลับนะคะ สภาพแบบนี้เลยค่ะ หลังจากได้ลูกนะคะ ตามจริงคือตรงนี้มันได้แล้วค่ะ แล้วเดินล่องถึงนู่นค่ะทุกคน อย่าหาทำนะคะ ไปค่ะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปแหลมพรหมเทพกันนะคะ เป็นจุดไฮไลท์หนึ่งของจังหวัดภูเก็ตนะคะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูพระอาทิตย์ตกด้วย วันนี้เราไปดูกันนะคะ ว่าพระอาทิตย์จะตกสวยหรือไม่ ตามไปดูเลยจ้า และค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านข้าวต้มดีบุกค่ะทุกคน เดี๋ยวตามเบนจี้ไปดูกันเลยนะคะ มา
ส่วนหน้านี้จะเป็นแบบเมนูพิเศษ มีไข่กระทะ มีขนมปังค่ะ ขนมปังตอนนี้มีสองแบบ มีสังขยาอาม่ากับคายาโทส ตัวคายาโทสจะมีเนยเพิ่มเข้ามาค่ะ แล้วก็มีข้าวหน้าไก่เนื้อทอง วันนี้ข้าวหน้าหมูไม่มีนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นหมี่ซั่วนะคะ ป้าบ อันนี้เป็นมาม่าอร่อยมาก น่าจะอร่อยนะ อันดีบุกข้าวต้มนั่นนะคะข้าวต้มดีบุกค่ะ ตอนนี้เราจะมาลองชิมกันดู ชิมน้ำก่อนว่าอร่อยไหม พอแล้ว ทุกคนเราจะตามไปในละครซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตามไปดูนะคะร้านโกปิเตียมค่ะมาเลย ทุกคนเห็นเราอยู่ทะเลแบบนี้นะคะ เห็นเราแต่งตัวแบบนี้นะคะคือเราจะไปคาเฟ่ค่ะทุกคนแต่ก็วาร์ปมาอยู่ที่สมิลาบีชค่ะเอ้ยไม่ใช่เรามาลาบีชค่ะทุกคน ตามมาดูบรรยากาศกันเลย
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็จบทริปภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปสองแหลมก็คือแหลมพรหมเทพ แหลมกระทิง แล้วก็ไปร้านอาหารที่ตามข้างหน้าคลิปที่ทุกคนดูมาเมื่อตะกี้นะคะ ก็ ตอนนี้นักท่องเที่ยวน้อยมากนะคะทุกคนแล้วก็คนไทยก็คือสามารถมาใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันได้นะคะทุกคนก็คือแต่ที่สำคัญคุณต้องจองล่วงหน้าเจ็ดวัน แต่เบนจี้ก็คือไม่ได้จองล่วงหน้าเจ็ดวันก็คือใช้โครงการไม่ได้ ก็เป็นน่าเสียเป็นการน่าเสียดายมากๆนะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากให้เบนจี้รีวิวโรงแรมที่มาพักสี่วันในทริปนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาข้างล่างนี้ได้นะคะ ค่ะจากการที่มาเที่ยวนะคะ คนน้อยมาก รู้สึกเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนก็คือว่า ร้านเนี่ยปิดเยอะมากแถวป่าตอง แล้วก็แถวถนนกะลนแถวนั้นที่ยาวติดเลียบชายฝั่งอะค่ะ ก็คือ ปิดหมดเลย ร้านอาหารแม้กระทั่งเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็ปิด เยอะมากคือแบบปิดติดกันประมาณห้าสาขาค่ะทุกคน แบบเป็นเรื่องน่าเศร้าของภูเก็ตมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนอย่าง ปิดร้านอาหารก็เยอะ อย่างสตาร์บัคเองก็ปิดเยอะมากนะคะ ปิดหลายสาขา ซึ่งเราคิดว่ามันไม่น่าจะปิด เพราะว่ามันสามารถอยู่ด้วยตัวของมันเองได้ มันเป็นบริษัทที่ใหญ่มาก แล้วมันน่าจะแบบหล่อเลี้ยงตัวเองไปให้พ้นจากสถานการณ์โควิดได้ แต่ก็ไม่ก็ปิดไปหลายสาขา อาจจะเป็นการลดต้นทุนของบริษัทนะคะ แล้วก็มีร้านขายให้เช่าเซ้งแบบขายด่วนเยอะมากสำหรับใครที่อยากมองธุรกิจนะคะ ตอนนี้ก็คือมาดูกันได้เพราะร้านสวยๆเนี่ยประกาศขายเยอะมากค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ จังหวัดภูเก็ตเนี่ยยังสามารถเติบโตได้อีก แต่ช่วงนี้อาจจะซบเซาลงหน่อยนะคะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย
You in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn.